วันนี้นะครับเป็นเรื่องของพิธีกรรมแปลกๆที่ผมหามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ เริ่มที่พิธีกรรมแรกเนี่ย เรียกว่าการกระโดดของปีศาจครับ เป็นพิธีกรรมที่สุดหวาดเสียวของการกระโดดข้ามเด็กทารกตัวเล็กๆ หรือที่ชาวพื้นเมืองเรียกว่าเอลซาโตเดโคโรซาเริ่มขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งครับที่ชื่อว่าคาตาลิโนเดอเมอร์เซียในแคว้นตัสซียานะครับของประเทศสเปนนั่นเอง ได้มีพิธีกรรมการเฉลิมฉลองที่แปลกประหลาดอยู่พิธีกรรมหนึ่งนะครับ โดยพิธีกรรมนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ 1620 โดยในพิธีเนี่ยก็จะใช้เด็กทารกที่เพิ่งเกิดในปีนั้นนะครับมานอนบนเสื่อ จากนั้นเนี่ยก็จะมีชายนะครับแต่งกายในชุดสีเหลืองแดงสดใส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของปีศาจร้ายนะครับ ก็จะทำการกระโดดข้ามเด็กทารกเหล่านั้น ครั้งแล้วครั้งเล่า โดยเชื่อกันว่าการกระโดดข้ามเด็กทารกดังกล่าวเนี่ยจะหมายความว่าเด็กๆเนี่ยจะได้รอดพ้นจากเงื้อมือของปีศาจและเป็นการป้องกันเด็กน้อยเหล่านี้จากบาปที่ติดตัวพวกเขามาแต่กำเนิด ป้องกันภูตผีปีศาจหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ไม่ให้มาก้ำกายเด็กน้อยเหล่านี้นะฮะ โดยในพิธีดังกล่าวเนี่ยก็จะมีขบวนพาเหรดจากคนในบริเวณนั้น ที่ทำการแต่งตัวเป็นภูตผีเทวดาทำการเดินไปรอบๆเมือง ก็จะมีการเต้นรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน การกระโดดข้ามเด็กเนี่ยมันก็ดูอันตรายมาก แต่ทว่าเนี่ยยังไม่เคยมีรายงานในเรื่องของการกระโดดพลาดแล้วคนที่กระโดดเนี่ยหล่นไปทับเด็ก ก็คือไม่มีรายงานของอุบัติเหตุแต่อย่างใด ก็นับว่าเป็นเทศกาลที่มีความแปลกประหลาดอยู่พอสมควรนะฮะ เทศกาลที่2เนี่ยผมพาเพื่อนๆกลับมายังประเทศไทยครับ เป็นเทศกาลที่ชื่อว่าเทศกาลโต๊ะจีนลิง โต๊ะจีนลิงเนี่ยจัดว่าเป็นเทศกาลที่แปลกมากในสายตาของชาวโลกนะฮะ แต่เป็นเทศกาลประเพณีสำคัญของจังหวัดลพบุรีครับ โดยเทศกาลนี้มีครั้งแรกในปี 2532 ได้สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดลพบุรีนะครับ จนโด่งดังไปทั่วโลก และถูกจัดเข้าปฏิทินงานประจำปีของจังหวัดด้วย โต๊ะจีนลิงเนี่ยดั้งเดิมเป็นความคิดของอาทิตย์ทวีคูณนะครับ ที่เสนอต่อนายยงยุทธกิจวัฒนานุสรณ์ประธานบริษัทลพบุรีอินกรุ๊ปนะครับ โดยลิงบริเวณระหว่างศาลพระกาฬและพระปรางสามยอดเนี่ยจะแยกพวกกันครับ เป็นคนละกลุ่มคนละแก๊ง และยังมีลิงบริเวณตึกอีก สภาพของลิงเนี่ยบริเวณศาลพระกาฬนั้นเนี่ยจะได้รับการดูแลอย่างดีอิ่มหมีพีมัน เพราะว่ามีคนเนี่ยมากราบไหว้บูชา ลิงกลุ่มเนี่ยก็จะได้รับของกินอยู่เรื่อยๆ เนื่องจากศาลพระกาฬเนี่ยเป็นศาลที่มีผู้คนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะขณะที่ลิงพระปรางสามยอดและลิงที่อยู่ตามตึกแถวต่างๆเนี่ยจะอยู่กันอย่างยากลำบากครับ บางทีก็ไม่ได้กินอาหารต้องอดมื้อกินมื้อนะฮะ ในการจัดงานเทศกาลในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อให้เหล่าลิงน้อยใหญ่ ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณศาลพระกาฬ บริเวณพระปรางสามยอดและตามตึกได้กินอิ่มกันอย่างทั่วหน้าปีละครั้ง ส่วนมากจะจัดที่บริเวณพระปรางสามยอดกลางเมืองลพบุรี เทศกาลโต๊ะจีนลิงเนี่ยยังเป็นอีกหนึ่งในมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ส่วนราชการและพ่อค้า แม่ค้าร่วมกันจัดขึ้นมา เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้มาเที่ยวชมจังหวัดลพบุรีกัน โดยเฉพาะชาวต่างชาติจะให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นเทศกาลที่แปลกประหลาดเทศกาลหนึ่งที่หาชมได้ยากมากในโลก และสื่อชั้นนำของต่างชาติเนี่ยยังนำไปเผยแพร่ต่อสายตาชาวโลก จนกลายเป็นที่รู้จักกัน งานเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะครับ ส่วนใหญ่จะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน และพิธีกรรมสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็คือพิธีกรรมชนอูฐของประเทศตุรกีนั่นเอง เป็นประเพณีที่มีอย่างยาวนานของประเทศตุรกีกว่า 2,000 ปีมาแล้ว โดยเจ้าของอูฐที่ชนะเนี่ยจะได้พรมเป็นรางวัลครับ เป็นเทศกาลที่จัดขึ้นโดยเฉพาะในแถบเอเจียนของประเทศตุรกี อูฐที่เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยจะสู้กันไล่ตัวที่แพ้นะครับ ก็มีอยู่บ่อยครั้งที่จะพุ่งเข้าหาฝูงชน และทำให้เกิดเหตุการณ์โกลาหลขึ้น วิธีการแข่งขันเนี่ยก็คือจะจับอูฐโดยเขาจะจับน้องอูฐเนี่ยตัวผู้2ตัวต่อน้องอูฐตัวเมีย1ตัว แล้วให้น้องอูฐตัวผู้เนี่ยต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงตัวเมีย ถ้าตัวใดล้มหรือวิ่งหนีจากสนามก็จะถือว่าแพ้ อันนี้คือกฎกติกาของการชนอูฐนะฮะ แต่เพราะน้องอูฐแต่ละตัวเนี่ยมีราคาค่อนข้างแพง และยังเป็นเครื่องบ่งบอกถึงสถานะ ดังนั้นเนี่ยบรรดาเจ้าของเนี่ยจึงต้องหาวิธีป้องกัน และเมื่อเห็นว่าการต่อสู้เนี่ยมันเริ่มรุนแรงมากเกินไปแล้ว ก็จะทำการจับแยกทันที ทำให้การแข่งขันส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอูฐที่เสมอกันครับ ทั้งนี้เนี่ยงานแข่งขันชนอูฐจะจัดในช่วงฤดูหนาว ซึ่งบรรดาชาวสวนชาวไร่เนี่ยไม่ได้ทำไร่ทำนาครับ จึงนำน้องอูฐเนี่ยที่อยู่ในช่วงติดสัดไปแข่งขัน ซึ่งถ้าน้องอูฐตัวไหนเนี่ยชนะแล้วเราก็จะมีเหล่ามหาเศรษฐีนะครับไปติดต่อขอซื้ออูฐที่ชนะเนี่ยเพื่อมาร่วมกับฝูงของตน เพื่อเป็นการเสริมบารมีให้มหาเศรษฐีเหล่านั้นอีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ